เมษานิยายเสียงวันนี้เสนอเรื่อง เงารักภริยาสลับตัว จบในตอน มธุรสหรือรถ เธอลืมตาตื่นขึ้นมาภายในห้องที่เธอไม่คุ้นเคยเลย เธอพยายามใช้ความคิดเรียบเรียง ให้ได้มาถึงใจความของเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นกับเธอในเมื่อคืน และเธอก็พอจะจำเรื่องราวได้ เมื่อสายตาของเธอได้หันไปมองเข้ากับชายหนุ่มที่กำลังนอนหลับไหลอยู่ด้วยความเหนื่อยล้า พี่สรัน หญิงสาวค่อยๆเรียกชื่อของผู้ชายที่เธอได้มอบกายให้แบบสมยอมไปแล้วในเมื่อคืน มธุรสค่อยๆใช้มือของเธอกุมขมับด้วยฤทธิ์ของอาการปวดศีรษะ เพราะเมื่อคืนเธอดูท่าจะดื่มและใช้พละกำลังมากไปไม่น้อยเลย เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ มธุรสเธอได้โดนแฟนหนุ่มบอกเลิก ผู้ซึ่งคบหาดูใจกันมาเนิ่นนาน จากเหตุผลที่ว่าเธอดีเกินไป และนั่นมันก็คือเหตุผลที่ฟังดูแล้ว ช่างหดหู่ใจสำหรับมธุรสเป็นอย่างมาก เพราะหากเธอดีจริง คงไม่มีใครกล้าจะทิ้งเธอไปได้ มธุรสเธอมีเพื่อนสนิทมากถึงขั้นมากที่สุด โดยที่ทั้งสองไม่เคยมีความลับแก่กัน คนหนึ่งซึ่งก็คืออารยา อารยา เธอคือน้องสาวแท้ๆเพียงคนเดียวของสรัน นั่นหมายถึง มธุรส เธอคือแขกคนที่สนิทชิดเชื้อสำหรับครอบครัวของสรันและอารยาไปโดยปริยาย และในคืนที่มธุรสโดนบอกเลิก เธอรีบกดสายโทรหาเพื่อนสาวอย่างอารยา แต่ด้วยฤทธิ์ของเครื่องดื่ม มันทำให้เธอแทบจะไม่มีสติสัมปชัญญะที่ครบถ้วนเลย มธุรสหยิบโทรศัพท์ขึ้น กดโทรหาอารยา แก มันทิ้งฉันแล้วแก อารยารีบรับสายเพื่อนสนิทที่โทรเข้ามาอย่างมธุรสที่ตอนนี้กำลังพูดจาไม่ได้ศัพท์ รถ แกใจเย็นๆนะ อารยาปลอบประโลมใจเพื่อนสนิทที่ดูเหมือนว่ายิ่งพูดเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้มธุรสร้องไห้ฟูมฟายมากยิ่งขึ้น และในคืนนี้ เธอต้องไปพบกับอารยาให้ได้ แก ฉันขอไปหาแกได้ไหม มธุรสเอ่ยถามอารยาซึ่งกำลังอยู่ในสาย แต่เหมือนโชคชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่ อารยาในตอนนี้ เธอไม่อาจจะตอบเพื่อนสาวได้ทัน เพราะในตอนนี้แบตโทรศัพท์ของเธอได้หมดลงอย่างกระทันหัน อารยาเธอพยายามจะบอกเพื่อนสนิทว่า มาได้ แต่ต้องไม่ใช่วันนี้ เพราะตอนนี้อารยาเองเธอก็ไม่ได้อยู่บ้าน เพราะเธอได้เดินทางมาเยี่ยมคุณยายที่ต่างจังหวัด จะมีก็เพียงพี่ชายของเธออย่างสรัน เพียงคนเดียวที่อยู่ที่บ้านก็เท่านั้น แต่ด้วยความคุ้นเคยของอารยา จึงไม่คิดอะไรเยอะ เพราะคิดว่าหากมธุรสไปเจอเข้ากับสรัน สรันก็คงจะบอกข่าวของเธอให้ทราบได้ แต่อารยาเธอไม่รู้เลยว่า ในคืนนี้สรันได้แอบย่องเข้ามานอนในห้องนอนของเธอด้วย เพราะแอร์ที่ห้องของเขาเสียนั่นเอง และสรันเองก็เพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยงวันเกิดของกลุ่มเพื่อนเช่นกัน และงานอย่างนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะปราศจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สรันกลับมาบ้านด้วยอารมณ์ที่ได้ที่ เปล่าเปลี่ยวจิตใจ เขาเองก็พยายามโทรหาแฟนสาว ซึ่งก็คือพัชรีให้มาหาเขาที่บ้านเช่นกัน แต่พัชรีกลับไม่กล่าวรับคำหรือปฏิเสธใดๆ นั่นยิ่งทำให้สรันเขายังคงมีหวังว่าเธออาจจะมาหาเขาเข้าก็ได้ และไม่นานนัก ประตูบ้านของสรันก็ถูกเปิดออก ผู้ที่เปิดเข้ามาคือมัทุรส มัทุรสเดินทุลักทุเลเข้ามาในบ้าน เธอกดล็อกประตูโดยไม่ได้ตั้งใจ ก่อนจะเดินตรงขึ้นไปยังห้องนอนของเพื่อนสนิท อย่างอารยาด้วยความคุ้นชิน และเธอก็เปิดประตูห้องเข้าไปในทันที ฝ่ายสรัน เขานอนนิ่งและยิ้มดีใจ เพราะคิดไปเองว่าคนที่เปิดประตูห้องเข้ามาก็คือพัชรี และความคิดของเขาก็ประมวลผลแล้วว่ามันคงต้องเป็นพัชรีเพียงคนเดียวก็เท่านั้น เพราะที่บ้านของเขาไม่มีใครเลย และคงจะไม่มีคนแปลกหน้ากล้าเข้ามาอย่างง่ายดายเช่นนี้ มัทุรส เธอเดินเซเข้ามายังเตียงนอนเรื่อยๆ และเธอก็ได้เห็นใครคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียง ภายในห้องที่มืดสลัว เพราะเธอไม่ได้เปิดไฟให้มันสว่าง หญิงสาวรีบคลานขึ้นเตียงไป พร้อมๆกับกอดร่างร่างนั้นในทันที แต่มัทุรสก็ต้องเอะใจ เพราะดูเหมือนกับว่าร่างร่างนั้นช่างดูไม่คุ้นเคย แก แกอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย มัทุรสกล่าวแซวคนที่เธอคิดว่าเป็นอารยา เพราะจังหวะที่เธอสวมกอดนั้น ดูเหมือนว่าจะมีรอบตัวที่กว้างขึ้น ฝ่ายสรันด้วยความมึนงงและไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะที่ครบถ้วน เขารีบหันขวับมารวบตัวของหญิงสาว ที่เขาปักใจว่าจะต้องเป็นแฟนสาวของเขาอย่างแน่นอน สรันพลิกร่างของหญิงสาวให้นอนราบลงพื้นเตียง โดยมีตัวของเขาสวมอยู่ข้างบน และเริ่มละเลงบทรักกับมัทุรสในทันที ฝ่ายมัทุรสเมื่อเธอรู้ว่าคนที่อยู่ภายในห้องของอารยาในตอนนี้ กลับไม่ใช่อารยาที่เป็นเพื่อนสนิทของเธอ เธอรู้สึกแปลกใจมาก และพยายามคิดทบทวนว่าใครกันนะ จะเข้ามาอยู่ในห้องนี้แทนเพื่อนสนิทของเธอได้ แต่ก็ไม่ทันจะได้คำตอบ ร่างกายอันบอบบางและอารมณ์ของเธอก็ถลายร่วมไปกับสรันเข้าซะแล้ว จวบจนรุ่งเช้าของอีกวัน เธอจึงลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดหัว จากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่เธอได้ดื่มเข้าไปในเมื่อคืน มัทุรสหันมองหน้าชายหนุ่มที่นอนแนบข้างเธออยู่บนเตียงอย่างแน่นิ่ง พี่สรัน ตอนนี้มัทุรสเธอรู้แล้วว่าผู้ชายที่เธอเผลอพลีกายให้ในเมื่อคืนก็คือสรัน ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆเพียงคนเดียวของอารยา เพื่อนสนิทของเธอนั่นเอง แค่จะทำอย่างไรเล่า ในเมื่อเหตุการณ์มันได้เกิดขึ้นแล้ว และยากที่จะกลับไปแก้ไขมันได้ มัทุรสค่อยเคลื่อนเรียวขาของเธอออกจากเตียงทีละนิด และเคลื่อนมันอย่างเบาแรงที่สุด เพื่อจะตั้งใจไม่ให้สรันเขาตื่นขึ้นมาได้ จนกว่าเธอจะอาบน้ำแต่งตัวออกจากห้องนี้ไป แต่สรันกลับต้องตื่นขึ้นมาเพราะเสียงน้ำไหลในห้องน้ำที่มัทุรสใช้ชำระร่างกายของเธอให้สะอาด มัทุรสเมื่อเสร็จธุระ เธอเปิดประตูห้องน้ำออกมา และแล้วเธอก็ต้องเผชิญหน้าเข้ากับสรัน ชายหนุ่มที่ได้ดอมดมกลิ่นรักจากเธอในเมื่อคืน มัทุรสในตอนนี้เธอได้แต่หลบหน้าพูดจาอ้ำอึ้งอยู่ในลำคอ เธอไม่รู้ว่าจะต้องทำหรือต้องพูดอะไรต่อกับสรัน ฝ่ายสรันเองเขาก็พูดออกมาไม่ได้เช่นกัน เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนช่างเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะให้เกิดขึ้นเลย ฝ่ายสรันเขาเฝ้าครวญถามตัวเองในใจว่า ฉันทำอะไรลงไป ทำไม ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ สรันเองเขาใช่ว่าจะรังเกียจรังงอนอะไรในตัวของมัทุรสนักหนา เพียงแต่เขาไม่ได้ทำใจมาก่อน ว่าจะต้องดันมามีสัมพันธ์แบบนี้กับเพื่อนของน้องสาวที่เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง ทั้งคู่ได้แต่ต่างนิ่งเงียบ และพากันสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ห่อหุ้มร่างกาย ก่อนออกจากห้อง มัทุรสเธอหันมามองหน้าของสรันอีกครั้ง เพราะเธออยากจะฟังประโยคจากปากของสรันบางอย่าง เผื่อว่ามันอาจจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นมา แต่มัทุรสเธอกลับต้องผิดหวัง เพราะสรันเขาทำได้แค่มองหน้าหญิงสาว อย่างแน่นิ่ง และไร้ซึ่งคำพูดใดๆ ที่เป็นการบ่งบอกให้เธอได้รู้สักคำว่าเขาก็รู้สึกผิดไม่ต่างกัน เมื่อมัทุรสเห็นดังนั้น เธอจึงตัดสินใจเดินออกไปจากห้อง และในทันใดนั้น เสียงแตรรถก็ดังขึ้นที่หน้าบ้านของสรัน คนที่กดแตรอยู่ก็คือพัชรี สรันเห็นเข้า เขารีบวิ่งลงไปทันที ทำให้มัทุรสซึ่งไม่รู้อิโหนอิเหน่หันมา และยิ้มรับให้กับเขา เพราะคิดว่า สรันคงจะต้องวิ่งตามเธอลงมา แต่เธอกลับต้องผิดหวังอีกครั้ง เมื่อสรันเดินผ่านเธอไป และตรงไปเปิดประตูให้กับพัชรี ทำอะไรอยู่คะ สรันถึงได้ออกมาเปิดประตูช้าจัง พัดเรียกอยู่ตั้งนานสองนาน พัชรีแฟนสาวขี้เอาแต่ใจของสรัน พูดขึ้นด้วยสีหน้าที่ดูไม่พอใจนัก สรัน เขาทำท่าเหมือนกับมีพิรุธสายตาของเขาเลิ่กลั่ก แต่นั่นมันก็เป็นเพียงเรื่องน้อยนิด เพราะผู้ชายส่วนใหญ่มักจะเก็บความลับได้ดีทีเดียว สรัน เขารีบเข้าไปโอบกอดแฟนสาวไว้ เพื่อเป็นการออดอ้อนให้กลบเกลื่อนความผิดที่เขาได้ทำไว้ในเมื่อคืน และให้เธอได้คลายความสงสัยลง และในจังหวะนั้น มธุรสเธอก็เดินออกมา เห็นกับภาพบาดตาบาดใจเข้า พัชรีจึงผละร่างของสรันออก เพราะเธออายต่อสายตาของคนอื่นที่จับจ้องอยู่ และกลับหันมาเพ่งแววตามองมายังมธุรสแทน และก็มองกลับเหมือนสายตาจับผิดมายังมธุรสที สรันที ก่อนจะหันมาถามสรันให้แน่ใจว่า ใครกันคะ พัชรี เธอมองสรันด้วยความสงสัย และลุ้นกับคำตอบที่จะออกมาจากปากของเขา สรัน เขาหันมามองหน้ามธุรสด้วยความเกรงใจ ก่อนจะตัดสินใจบอกพัชรีไปว่า อ๋อ นี่นะเหรอ คือเพื่อนของอารยาเขาน่ะ เขามาหาอารยา แต่พอดีน้องสาวของผมไม่อยู่บ้าน นี่มธุรสก็กำลังจะกลับแล้ว สรันหันไปมองหน้ามธุรสเพื่อเป็นการบอกให้เธอกลับไป ก่อนที่จะพูดขึ้นอีกครั้งว่า ใช่ไหม มธุรสเธอได้แต่ก้มหน้า เพราะได้ฟังประโยคที่สรันพูดถึงเธอ ที่กลืนน้ำลายลงคอกลั้นเอาไว้ ไม่ให้น้ำตาเล็ดลอดออกมา เพราะเสียใจกับคำแนะนำที่สรันใช้แก้ตัวกับแฟนสาว มธุรสเธอได้แต่พยักหน้าพอเป็นพิธี และก็เดินจากไปด้วยความเสียใจ อย่างไร้ความหวัง ฝ่ายสรัน เมื่อเขาเชื้อเชิญให้พัชรีได้เดินนำหน้าของเขาเข้าบ้านไป สรันเองเขากลับหันมาแอบมองมธุรสตามหลัง ด้วยความรู้สึกผิด และรู้สึกเป็นห่วงเธอมากยิ่งขึ้น เกินคำว่าเพื่อนสนิทของน้องสาวเขาแล้ว จนเวลาผ่านไป มธุรสทำท่าเหมือนจะเหินห่างอารยาขึ้นเรื่อยๆ เพราะเธอจะหาเหตุผลมาอ้าง เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องมาที่บ้านของอารยาได้ เพราะมธุรสเกรงว่าตัวเองอาจจะต้องพบเจอกับสรัน แล้วจะผ่านทำหน้าไม่ถูกเอา หากสรันเขายังคงจำเรื่องราวในคืนนั้นอยู่ แต่หากยิ่งหนีเท่าไหร่ ก็เหมือนสิ่งนั้นจะยิ่งตามมา เมื่อวันนี้สรันเขาต้องมารับน้องสาวเพียงคนเดียวกลับที่บ้าน สรันเดินลงมาจากรถ ทำให้มธุรสเมื่อเห็นเขาเข้า เธอจึงต้องรีบยกมือไหว้ และหลบหน้าไป ฝ่ายสรันเขาได้แต่พยักหน้าและรับไหว้เพื่อนสนิทของน้องสาว เอ้า แย่แล้วค่ะพี่สรัน พอดี ยาลืมของไว้ในบ้านของยายรถ มธุรสรีบเอามือคว้าจับแขนของอารยาไว้ อยู่ตรงไหน เดี๋ยวฉันไปหยิบให้เอง ไม่เป็นไรแก เดี๋ยวฉันไปหยิบเอง แกอยู่เป็นเพื่อนพี่สรันเถอะนะ มธุรสเธอสีหน้าเสีย พูดเสร็จอารยาก็เดินจากไป แต่แก โดยไม่ฟังคำร้องเรียกจากมธุรสเลย สรันเขาจึงใช้โอกาสนี้ เอ่ยถามสารสุขทุกดิบของมธุรสหลังจากวันนั้น ว่าเธอเป็นอย่างไรและรู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยัง มธุรสเธอได้แต่ทำหน้างงเหมือนจะไม่เข้าใจ เรื่องอะไรล่ะคะ ทำให้สรันต้องเร่งพูดกับเธอตรงๆ ก็เรื่องเมื่อคืนนั้น เราหายโกรธพี่แล้วใช่ไหม มธุรสสีหน้าถอดสี เรื่องอย่างนั้นมีหรือ ใครจะหายโกรธหรือลืมมันได้ลงง่ายๆ มธุรสในตอนนี้ เธอทำได้เพียงแค่กลั้นใจ พูดเรื่องที่ไม่เป็นความจริงออกไปก็เท่านั้น รถลืมมันไปแล้วค่ะ ไม่โกรธพี่สรันหรอกค่ะ เพราะบางเรื่อง มันปรบมือข้างเดียวก็ใช่ว่าจะดัง เรื่องเมื่อคืนนั้น หากจะต้องมีใครสักคนที่เป็นคนผิด รถว่า เราก็ผิดด้วยกันทั้งสองคนนะคะ พูดเสร็จ น้ำตาแห่งความเสียใจของมธุรสก็ไหลออกมา ก่อนที่เธอจะรีบปาดมัน ให้แห้งเหือดไป เพราะเกรงกลัวว่าอารยาจะมาเห็นเข้า สรันทำท่าจะเข้าไปปลอบแต่ก็ต้องหยุด เมื่อเขาได้ยินเสียงของอารยาแว่วมาแต่ไกล อุ๊ย เรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านกันได้ค่ะ พี่สรัน แต่อารยา เธอเป็นเด็กที่ช่างสังเกตอยู่แล้ว เธอแอบเห็นบริเวณดวงตาของมธุรสมีรอยคล้ำแดง เหมือนกับเธอเพิ่งจะร้องไห้ อารยาจึงเดินเข้าไปจับแขนเพื่อนสนิท และกล่าวถามด้วยความเป็นห่วงว่า รถ แกเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันดูสีหน้าแกไม่ดีเลย เหมือนกับคนเพิ่งจะร้องไห้มา มธุรสได้แต่หลบหน้าเพื่อนสนิท และเอามือไปกุมมือของอารยาไว้ ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แค่รู้สึกว่าเหมือนจะไม่สบาย แกรีบกลับไปเถอะ อย่าปล่อยให้พี่สรันเขาต้องรอนาน สรันในตอนนี้เขามองไปยังใบหน้าของมธุรสด้วยความเป็นห่วง และดูเหมือนว่าความรู้สึกของเขาจะยิ่งเตลิดและเกินเลยไปไกล มากเกินกว่าเพื่อนของน้องสาวเข้าแล้ว ผ่านไปชั่วครู่ ทั้งอารยาและสรันทั้งสองก็ชวนกันขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับไปยังบ้าน ขณะที่ล้อรถของทั้งคู่กำลังเคลื่อนล้อออกไป ก็ได้มีรถเก๋งคันหนึ่งเล่นเข้ามาปาดหน้าเข้า โธ่ปองกูลนี่ นิสัยไม่เคยเปลี่ยนเลย อารยาเอ่ยพูดออกมาอย่างขัดใจ เรารู้จักเขาด้วยเหรอยายา อารยาพยักหน้าหงึกงึก รู้จักดีเลยล่ะค่ะ นั่นน่ะ ปองกูล เขาเคยเป็นแฟนกับยายรถ แต่ตอนนี้ก็อาจกำลังจะกลับมาคบกัน ยาล่ะ เป็นห่วงยายรถเขาจริงๆเลยนะคะพี่สรัน อยากให้ยายรถได้เจอผู้ชายดีๆ อย่างน้อยๆ ก็พี่ชายของยา เพราะยารู้ว่าพี่สรันดูแลผู้หญิงที่เป็นแฟนของพี่ได้ดีมาก สรันเขาสีหน้าถอดสี เขาคิดไปเองว่าอารยาน้องสาวแท้ๆของเขาอาจจะรู้เรื่องของเขากับมธุรสเข้าแล้ว ก่อนที่อารยาเธอจะหัวเราะออกมาทำให้ใบหน้าที่เป็นกังวลของสรันดูคลายลง สรันในตอนนี้เมื่อเขาได้รับรู้ว่ามัทุรสกำลังอาจจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าทำให้หัวใจของเขาในตอนนี้รู้สึกเต้นผิดจังหวะ เพราะยิ่งดูเหมือนว่าเขากำลังหน้ามืดและแฝงไว้ด้วยอารมณ์หึงหวงภรรยาในค่ำคืนแห่งความลับเข้าเสียแล้ว สรันเขายังคงเก็บความรู้สึกไว้ และรีบขับรถต่อไป แต่ในใจของเขายังคงคิดถึงแต่เรื่องของมธุรสกับแฟนเก่าของเธออยู่เสมอ เมื่อสรันกลับมาส่งอารยาถึงบ้าน เขาจึงแสร้งทำอุบายว่าจะออกไปข้างนอก แท้จริงแล้ว เขากลับตั้งใจกลับไปย้อนหามธุรสอีกครั้งต่างหากเล่า ระหว่างทาง พัชรีได้โทรสายเข้ามาหาเขา แต่ครั้งนี้ดูเหมือนแปลกพิกล เมื่อพฤติกรรมของสรันได้ดูเปลี่ยนไป เขานั่งมองสายโทรเข้าของแฟนสาวอย่างแน่นิ่ง โดยไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรเหมือนแต่ครั้งก่อน และยังคงใจจดใจจ่อ มุ่งหน้าขับรถไปยังบ้านของมธุรสให้ทันในทันที เมื่อไปถึง สรันยังคงได้เห็นรถของชายคนดังกล่าวจอดอยู่ที่หน้าบ้านของมธุรส แต่แปลกตรงที่ว่าในบ้านกลับดูเงียบสงัด และเขาก็ถือวิสาสะเดินตรงเข้าไปในบ้านของมธุรสในทันที ทันใดนั้น หูของสรันก็แว่วมาด้วยน้ำเสียงของมธุรสว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย สรันรีบวิ่งไปตามเสียง และเขาก็เจอเข้ากับมธุรสที่กำลังพยายามขัดขืนแฟนเก่าของเธออยู่ โดยเพราะนั่นแฟนเก่าของเธอกำลังทำอะไรที่มธุรสไม่ยินยอม สรันเดินเข้าไป ดึงแขนของชายหนุ่มเอาไว้ เพื่อเป็นการห้ามปรามให้มันหยุดทำการกระทำแบบนั้นเสีย และดูเหมือนว่าสรันเขาจะมีท่าทีที่เอาจริงเอาจัง ทำให้แฟนเก่าของมธุรสเกิดความกลัวเพราะเขาได้มาเพียงคนเดียว ทำให้เขาต้องรีบวิ่งออกไปจากบ้านในทันที อย่างไม่รอช้า และเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลง สรันก็หันหน้ามาเผชิญกับมธุรส พี่สรัน มธุรสเอ่ยเรียกชื่อสรันเข้า สรันในตอนนี้ไม่มีแม้แต่เสียงขานรับ เพราะเขากำลังหึงหวงมธุรสอย่างขึ้นหน้า เขารีบจูงมือเพื่อนสนิทของน้องสาว เข้ามาภายในบ้านที่มีเพียงเขาและมธุรสในตอนนี้อยู่ด้วยกันเพียงสองต่อสอง ปล่อยนะคะพี่สรัน นี่มันอะไรกัน มธุรส เธอรีบเอ่ยถาม เพราะเธอไม่รู้สึกคุ้นชินกับกริยาเช่นนี้ของสรันเข้าเลย สรันวางมือหนาของเขาออกจากแขนอันเรียวเล็กของมธุรส อารยาบอกพี่ว่ารถกำลังจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่า มธุรสยิ่งทำหน้างง แล้วไงกันคะ ทำให้สรันต้องหันขวับมามองตามเธอ ถ้าอย่างนั้นมันคือเรื่องจริงใช่ไหม รถจะคบกับผู้ชายอย่างนั้นได้เหรอ รถไม่เข็ดหรือไง ที่เมื่อกี้มันทำอย่างนั้นกับรถ มันไม่ให้เกียรติรถเลยนะ มธุรสเธอมองหน้าสรันอย่างแน่นิ่ง ก่อนจะพูดขึ้นว่า ไม่ให้เกียรติหรอคะ แล้วอย่างไหนกัน ที่ถือว่าเป็นการให้เกียรติรถ อย่างที่พี่ทำเมื่อคืนนั้นหรือเปล่า และถ้ามันคือเรื่องจริง แล้วจะทำไมล่ะคะพี่สรัน รถก็คิดนะคะ ว่านั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของรถ ที่รถจะคบกับใคร หรือเป็นแฟนกับใครก็ตาม มันคงไม่เกี่ยวอะไรกับพี่สรันด้วยซ้ำ สรันในตอนนี้เขามีอารมณ์ที่โมโหมากขึ้น สรันคว้าลำแขนของเธอให้หันกลับมาอีกครั้ง ทำไมจะไม่เกี่ยวล่ะ ก็รถเป็นเมียของพี่แล้ว มธุรสแทนที่เธอจะดีใจกับคำพูดของสรัน เธอกลับมีแววตาที่เศร้า และหยดน้ำตาก็หลั่งไหลเข้ามาแทน อะไรกันคะพี่สรัน อะไรถึงทำให้พี่กล้าพูดได้อย่างนี้ พี่สรันก็รู้ สำหรับพี่ ทุกอย่างเมื่อคืนนั้นมันก็แค่ความฝัน ทั้งพี่และรถ เราไม่มีสติทั้งคู่ สรันรีบพูดขัดคอ เธอรู้ได้ยังไงว่าพี่ไม่มีสติ มธุรสได้แต่ทำหน้าสงสัย ก่อนที่เธอจะต้องเจอกับท่าทีอาการหึงหวงของสรันที่มีมากขึ้น เขารีบเข้ามาโอบกอดเธอเอาไว้แน่น ถ้ารถบอกว่าคืนนั้นพี่ไม่มีสติ งั้นครั้งนี้ถ้ามันเกิดขึ้น รถจะพูดแบบนี้กับพี่ไม่ได้แล้วนะ มธุรสในตอนนี้ เหมือนเธอตกอยู่ในภวังค์ สรันค่อยๆช้อนคางเรียวหน้าสัมผัสของหญิงสาวขึ้นมา เรียวปากของเธอเผยอขึ้นเล็กน้อย แลดูหน้าสัมผัส และสรันก็ค่อยๆละเลงมันอย่างน้ำใจ แรกๆ เหมือนกับว่ามธุรสจะขัดขืน แต่ไม่เลย นี่คงเป็นอีกครั้งที่มธุรสปล่อยกายและใจให้เป็นไปตามความรู้สึกที่เธอมีให้กับสรัน จนเวลาผ่านไปไม่นานนัก ความร้อนในห้องก็ดับลง สรันและมธุรสที่ซ่อนร่างกายของตัวเองไว้ใต้ผ้าห่ม ในสภาพที่มธุรสนอนหันหลังให้กับสรัน สรันค่อยๆขยับร่างกายของเขา เข้ามาโอบกอดหญิงสาวไว้จากทางด้านหลัง ครั้งนี้ ฉันคงเป็นได้แค่คนในเงาอีกใช่ไหมคะ มธุรสเอ่ยถามประโยคที่บาดใจดำของสรันเข้า หมายความว่ายังไง สรันเอ่ยถามย้ำ ทั้งๆที่เขาเข้าใจมันดี จะหมายความว่ายังไงได้ล่ะคะ รถก็คงเหมือนผู้หญิงที่พี่ สรันซ่อนไว้ในเงา จะบอกใครไปก็คงไม่ได้ เพราะพี่เองก็มีพี่พัชรีอยู่แล้ว มธุรสพูดเสร็จ เธอก็รีบลุกออกจากเตียง เดินเข้าห้องน้ำไปในทันที และเหตุการณ์ในครั้งนี้มันช่างแตกต่างกับความรู้สึกครั้งแรกของสรันและมธุรสอย่างสิ้นเชิง เพราะครั้งนี้ทั้งสองเต็มใจร่วมทำมันอย่างมีสติครบถ้วนทุกอย่าง นั่นหมายถึงระหว่างมธุรสและสรัน ทั้งคู่ต่างมีใจให้กันเสียแล้ว โดยไม่รู้ว่ามันได้เริ่มจากตรงไหน หลังจากในวันนั้น สรันเริ่มเที่ยวมาเที่ยวไปและให้ความสำคัญกับมธุรสมากขึ้น โดยที่เขาเองก็ยังไม่ได้คุยกับพัชรีให้เข้าใจ และทั้งสองเองก็ยังคงไม่ได้บอกให้อารยาได้รับรู้เช่นกัน จนวันหนึ่ง ระหว่างที่มธุรส อารยาและสรันกำลังนั่งรับประทานอาหารว่างกันอยู่ที่บ้านของเธอ พัชรีก็เดินดุ่มๆเข้ามา เจอตัวเข้าจนได้นะ พัชรีพูดไป พลางหันมาสบตากับมธุรส มธุรส เธอได้แต่หลบสายตาไม่กล้าสู้หน้าเจ้าของตัวจริง ในตัวสรันอย่างเปิดเผย อะไรกันพัด เกิดอะไรขึ้น สรันยังคงทำใจดีสู้เสือ เอ่ยถามผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าที่ยังคงอยู่ในฐานะแฟนอีกคน ใช่ค่ะ อะไรกันคะ พี่พัชรี อารยาเอ่ยถามขึ้นอีกคนด้วยความสงสัย พัชรีเธอไม่พูดพร่ำทำเพลง หรือมีแม้แต่คำตอบใดๆ เธอหยิบซองในกระเป๋าออกมา พร้อมทั้งเทมันลงบนโต๊ะ นี่มันอะไร มีใครอธิบายฉันได้บ้าง มธุรสและสรัน สีหน้าถอดสี อารยาเองเธอก็ตกใจไม่แพ้กัน และอารยาเธอก็ค่อยๆหยิบรูปบนโต๊ะขึ้นมาดู และภาพเหล่านั้นก็บ่งบอกสถานะความสัมพันธ์ของเพื่อนสนิทอย่างมธุรสกับพี่ชายแท้ๆของเธอได้อย่างชัดเจน พี่สรันกับรถแอบคบกันหรอคะ อารยาเผลอยิ้มออกมา พร้อมทั้งเอ่ยถามและหันมองหน้าไปยังมธุรส พัชรีเลยเอ่ยย้ำอีกรอบ บอกไปสิว่าเธอแย่งแฟนคนอื่น มธุรสได้แต่ก้มหน้า สรันจึงออกรับแทนเธอทั้งหมด พัด พอเถอะนะ ทุกอย่างผมผิดเอง ถ้าคุณจะโทษ คุณโทษแค่ผมคนเดียวเถอะนะพัด รถเขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดหรอก พัชรีหันขวับมามองทางสรัน คุณกำลังจะบอกฉันว่าคุณตั้งใจงั้นสิคะ สรันเขาไม่พูดอะไรต่อ เป็นการบอกเป็นในให้พัชรีได้รู้ว่า สิ่งที่เธอพูดคือเรื่องจริง ครั้งแรกเขาอาจจะไม่ตั้งใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ครั้งที่สองเขาตั้งใจทำมันอย่างสิ้นเชิง พัชรีเธอไม่อาจทนฟังมันได้อีกต่อไป ดีค่ะ งั้นต่อไปนี้ ฉันกับคุณ เราจบกันแค่นี้นะคะ ฉันขอให้คุณโชคดีกับของเล่นชิ้นใหม่ที่คุณเลือก ส่วนฉัน ฉันก็แค่ต้องกลับไปดำเนินชีวิตต่อในแบบของฉัน พูดเสร็จ พัชรีก็เดินออกจากบ้านไป และขับรถออกไปอย่างเร็ว ปานมีอะไรฉุกเฉิน เมื่อทุกอย่างสงบลง มธุรสรีบเข้ามาจับมือเพื่อนสนิท และกล่าวขอโทษ เธอได้แต่ร้องไห้ออกมา ยอมรับกับความผิดที่กระทำขึ้น พร้อมๆกับการปลอบประโลมของสรัน ฝ่ายอารยาเมื่อเธอได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น เธอไม่คิดโทษใครเลยสักครั้ง เพราะทุกอย่างมันเริ่มขึ้นจากความเข้าใจผิด จนพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ มาเป็นความรัก ไม่ต้องห่วงนะแก ฉันเข้าใจ ดีด้วยซ้ำที่แกได้เป็นแฟนพี่สรัน ฉันจะได้ไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะ และอารยาก็ยิ้มออกมาอย่างปลื้มใจ พร้อมกับการกล่าวให้กำลังใจเพื่อนสนิท พร้อมทั้งพูดแกมหยอกเพื่อนว่า เอ๊ะ ไม่สิ แล้วต่อไปฉันจะเรียกแกว่าอะไรดีนะ พี่รถหรือยายรถดี และทั้งสองก็กอดคอพูดคุยหัวเราะกันอย่างเข้าใจ ท่ามกลางการมองดูอยู่ของสรัน สรันเขาได้แต่ยิ้มออกมาอย่างปลื้มใจ ก่อนที่จะหุบยิ้มลง เพราะรู้สึกผิดและเห็นใจต่อพัชรี แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกนั้นมากมายเท่าไหร่นัก เพราะเขารู้ดีว่าพัชรีเองก็คือผู้หญิงเช่นไร และเธอก็ไม่ได้มีแค่สรันเพียงคนเดียวที่เธอคบหาด้วย เหตุผลนี้จึงสมควรพอที่จะทำให้เขารู้สึกผิดได้น้อยลง หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผ่านไปไม่นาน ความรักของทั้งคู่กลับต้องพบเจอเข้าอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือปองกูล แฟนเก่าของมธุรส เขาไม่ยอมเลิกราไปง่ายๆ และยังไม่เข็ดกับบทลงโทษที่สรันได้มอบให้เขาอย่างเต็มเหนียวไปแล้วในวันนั้น ยิ่งได้รู้ว่าชายคนใหม่ที่มธุรสคบหาด้วยก็คือสรัน คนที่เขาคุ้นเคยและรู้จักดี ทำให้ปองกูล เขาคิดไปเองว่าทั้งคู่ได้สวมเขาให้เขามาเนิ่นนานแล้ว ปองกูลจึงเดินทางมาหามธุรสที่บ้าน และเขาก็ได้พบกับภาพบาดตาบาดใจ ระหว่างสรันและมธุรสเข้า ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ และเผลอทำอะไรที่ไม่ควรลงไป ทำให้สรันเขาได้รับบาดเจ็บ ถึงขั้นอาการหนักเลยก็ว่าได้ มธุรสเขาคอยเฝ้าสรันไม่ห่างกายด้วยความเป็นห่วง และเธอก็ได้มีอาการผิดปกติ ทั้งอาเจียน ทานอาหารไม่ได้ อารมณ์ผิดปกติแปรปรวน โดยอาการเหล่านั้น มักไม่เกิดขึ้นกับคนที่ใจเย็นอย่างเธอได้ จนเมื่อสรันอาการดีขึ้น ในขณะที่มธุรสโหมเฝ้าสรันอย่างต่อเนื่องในหลายคืน ทำให้ในวันนี้มธุรสเธอเหมือนจะหมดเรี่ยวแรง และเป็นลมล้มไป หมอได้ตรวจดูอาการให้เธออย่างละเอียด จนทุกคนได้รับข่าวดีที่ตามมาว่า มธุรสกำลังตั้งครรภ์ เมื่อเรื่องรู้ถึงหูทุกคนโดยเฉพาะสรัน เขาดีใจมาก ไม่คิดว่าชาตินี้เขาจะมีโอกาสได้เป็นพ่อคนอย่างคนอื่นๆเขา สรันเห่อลูกตั้งแต่ยังไม่คลอด ทุกคนต่างพากันดีใจ เปรมปรีดากันยกใหญ่ แต่ถึงกระนั้น แม้ฝ่ายหญิงจะตั้งครรภ์เร็วไปสักหน่อย สรันก็ยังคงให้เกียรติหญิงสาวอันเป็นที่รัก โดยการขอมธุรสแต่งงาน และสัญญาว่าจะอยู่ดูแลเธอและลูกไปจนแก่เฒ่าโดยซื่อสัตย์ตลอดไป จบ บริบูรณ์